คุณรู้ไหมว่ากว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายอายุเกิน สามสิบ ปีไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังมีปัญหากับต่อมลูกหมากจนกว่าจะสายเกินไป อาการแสบร้อนเวลาปัสสาวะปวดท้องน้อยปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนรู้สึกปัสสาวะไม่สุดไม่มีอารมณ์ทางเพศ ฟังดูคุ้นๆไหมครับ เพราะนี่คือสัญญาณเตือนของต่อมลูกหมากอักเสบโรคเงียบที่ผู้ชายแทบทุกคนมีโอกาสเจอ โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน สามสิบ ปีความเสี่ยงจะยิ่งเพิ่มขึ้นหลายเท่า protolite คืออะไร วันนี้ผมมีทางเลือกใหม่ที่ปลอดภัยกว่า ไม่ต้องนวดทวารไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องกินยาราคาแพง นี่คือ protolite ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลและฟื้นฟู ต่อมลูกหมาก โดยเฉพาะช่วยบรรเทาอาการอักเสบ ลดอาการปวดบวมปัสสาวะไม่สุดฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศใช้ต่อเนื่องแล้วได้ผลปลอดภัยไม่ใช่ยาไม่มีผลข้างเคียง ส่วนผสมหลักของ protolite protolite อัดแน่นด้วยสารสกัดจากพืชที่ผ่านการวิจัย เช่น ฟิโตสเตอรอล ช่วยลดอาการอักเสบฟื้นฟูระบบทางเดินปัสสาวะ ไลโคพีน สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากซิงค์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูสมดุลฮอร์โมนช่วยเรื่องสมรรถภาพผงสกัดทับทิม ยับยั้งการเติบโตของเซลล์ผิดปกติ รีวิวจากผู้ใช้งานจริง ผมเป็นต่อมลูกหมากอักเสบ สาม ปีแล้วครับ เจ็บจนไม่อยากใช้ชีวิตผมลอง protolite แล้วอาการปัสสาวะแสบหายไปเยอะ คุณเอกอักษรอายุ สามสิบหก ปี ผมไม่คิดว่าคนอายุน้อยอย่างผมจะเป็นได้ แต่พอเจอกับตัวรู้เลยว่า protolite ช่วยได้จริง คุณแม็กอายุ ยี่สิบสาม ปี ผมกินยามาหลายตัวไม่ดีขึ้นพอลอง protolite ชัดเลยว่าช่วยได้จริง คุณมีชัยอายุ ห้าสิบสาม ปี วิธีสั่งซื้อบวกโปรโมชั่น ตอนนี้ protolite มีโปรโมชั่นพิเศษจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ เพียงกรอกชื่อบวกเบอร์โทรรอรับสายจากผู้เชี่ยวชาญ